ฮัลโหลยูทูบ สวัสดีครับทุกคน นี่ วันนี้พามาเก็บมะไฟครับ หมากไฟพี่น้อง หมากไฟ หมากฟืน หมากไฟ ปลูกไว้ที่ข้างบ้านนี่แหละครับผม ดกเอาการอยู่นะ ดกพอสมควร สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เหี่ยวถิ่มนำก็มี เห็นบ่ เหี่ยวถิ่มนำละล่ะ โอ้ย หวานแท้ๆ เด้ ตะกี้เด็ดชิมแล้วพวกหนึ่ง หวาน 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 พุ้น เต็มกิ่งทางเทิงหมด บักกะหลาย นำพื้นก็มีพี่น้อง แต่เสียดาย หล่นเกลื่อนกลาดเลยนำพื้นนี่ มีคนกิน ข้อยก็กินอยู่ ด้ามเล็กด้ามน้อย กินหลายกะย่านจุดๆ ขี้แตกเบเบ <laughs> เป็นหลายเติบอยู่พี่น้อง พุ้นทางเทิง เก็บ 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 เก็บเอาพอไปกินนี่แหละ มันจะร่วงทิ้งให้มันร่วงซะเนาะ นี่ ที่ลุ่มนี่ก็ยังเป็นแล้วเนี่ย หากบ่จักสุกคักปานใด มือเด็ดเอาโลดต่ำๆ เอียะครับ เอียะครับ เด็ดโลดพี่น้องนะ นี่ คำสิเด็ดไปหลายบัดกินบ่เบิด เจ็บท้องนะพี่น้อง กินหลายกันเนาะ หมากอันนี้ พุ้นนะ เป็นดกๆ เด้ ทางเทิงอีกพุ้น มั่วแท้ละ กล้องนี่ก็ได้ ซอยกันทำมาหากินหน่อยดู โอ้ย เต็มเบิดนำงานนำหยัง เด็ดเด็ด โอ้ย หล่นถิ่มก็มีพี่น้องพุ้น เหี่ยว นี่ก็ใหญ่เลยนี่ น้อยอยู่ใหญ่ น้อยอยู่ใหญ่ <laughs> หยังวะ น้อยอยู่ใหญ่ มา นี่ครับ หมากฟืนหมากไฟ เอาให้ครี่แตกกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู หวานหวาน พอดีหวาน พอดีแซ่บซ้ำนะ งาบเข้าให้ หวานเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายพุ้นนะ หล่นร่วงถิ่มเบิ่ง ໃຜຢາກມາເອົາເດີ ໃຜຢາກກິນມາເອົາເດີ. ມົວຄັກແທ້ສະລະບາດນີ້ ພຸ້ນ ສະອອນຄວາມມັນດົກ ຫຼົ່ນຖິ້ມລ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.